สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทำข้าวกล่องให้แฟนไปกินที่ทำงานนะคะ เมนูของเราก็คือข้าวผัดไข่ และก็หมูสับทอดนะคะ อย่างแรกก็คือตั้งกระทะใส่กระเทียม ใส่น้ำมันผัดให้หอมนะคะ ตามด้วยไข่2ใบนะคะ แล้วก็ผัดๆคนๆให้ไข่แตกกระจายกันไป เสร็จแล้วเราก็เติมหัวหอมได้เลยค่ะ เพื่อความหวานนะคะ ใส่หัวหอมลงไปด้วยหัวหอมใหญ่นะคะ เพื่อความหวานของอาหารของเรา เพราะว่าเราไม่เติมน้ำตาลนะคะ เราใส่หัวหอมไปสักครึ่งหัวนะคะ เติมลงไปได้เลย ไม่ได้หั่นอะไรเตรียมไว้ เราก็ใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะ รอข้าวสุกแล้วก็หั่นหัวหอมใหญ่ลงไปนะคะ แฟนไม่กินผักสีเขียวนะคะ แต่หัวหอมกินค่ะ เราก็ใส่หัวหอมเติมเข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติให้อาหารแล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายด้วย
โอเค
ช่วย
ลาลาลา
ให้ หายใจสะดวกโล่งนะคะทำกับข้าวไปด้วย เต้นไปด้วย ละลายไขมัน เอ็กซ์ไซส์ไปด้วยกับข้าวเราจะได้อร่อย
ซีอิ๊วขาว
เติมด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
เครื่องปรุงของเราไม่เยอะนะคะ แค่นี้เอง
แค่นี้เครื่องปรุงของเรา
แล้วก็ตามด้วย
กระเทียมผง
กระเทียมแห้งนะคะ กระเทียมผงของเรานะคะ แค่นี้ค่ะ
เมนูข้าวผัดของเรา
ข้าวผัดของเราก็อร่อยค่ะ ไม่ต้องเติมเยอะค่ะ แค่นี้จริงๆนะคะ ข้าวผัดไข่ลองดูนะคะเพื่อนๆ ทำได้ไม่ยาก ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะ ถ้าใครชอบผักก็เติมผักเติมเนื้อสัตว์อะไรก็มีกุ้งใส่กุ้ง
Check it out, check it out.
มีหมูใส่หมู มีไก่ใส่ไก่นะคะ แต่วันนี้ของเราก็คือข้าวผัดไข่นะคะ แล้วก็คนไปให้ข้าว แตกกระจายซุยนะ
Check it out, check it out.
คะ
Oh, oh.
เพื่อให้ได้ความทั่วถึงของเครื่องปรุงของเรานะคะ จะได้เข้าไปในข้าวของเราทุกเม็ดนะคะ ถ้ามันเป็นก้อนอยู่แล้วก็ใช้ทัพพียีนะคะ เพราะว่าข้าวของเราเราหุงไว้แล้วไม่ใช่ข้าวร้อนนะคะ เราก็รอสักแป๊บหนึ่งข้าวของเราก็เริ่มแยกตัวนะคะ ไม่เกาะตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะ
เมนูข้าวผัดไข่
ง่ายๆ หน้าตาของข้าวผัดของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับ1ที่ค่ะ ให้แฟนไปทำงานนะคะ ไข่2ใบข้าวประมาณสัก2ทัพพีค่ะ พอผัดออกมาแล้วก็จะพอดี น่ารับประทานข้าวไม่แฉะนะคะ เสร็จแล้วเราก็
เมนูข้าวกล่อง
จัดใส่กล่องภาชนะที่
ให้แฟน
จะห่อไปกินที่ทำงานนะคะ
ใส่กล่องไปค่ะ
คนส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะ ทำห่อกับข้าวไปกินที่ทำงานนะคะ ประหยัดด้วยสะอาดด้วยนะคะ
กระทะใบเดิม
ก็จะเป็นการ สะดวก ประหยัดเวลาไม่ต้องออกไปหาอาหารกินข้างนอกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทอดหมูต่อได้เลยค่ะ วันนี้เราจะทอดเป็นหมูสับนะคะ หมูสับของเราก็สุกง่ายค่ะ เพราะว่าหมูเนื้อละเอียดแล้วนะคะ เราก็เอามาทำเป็น
แล้วก็ทอดหมูทอด
ก้อนๆนะคะ แบบนี้ ก้อนเล็กก้อนน้อยก็ว่ากันไปนะคะ พอเป็นคำๆนะคะ เพื่อให้กับข้าวของเรามีรสชาติเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีหมูสับทอดไปเป็นเครื่องเคียงนะคะ ทำหมูทอด ก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรง กระทะของเราก็ที่เราใช้ผัดข้าวนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องเติมน้ำมันเพิ่มเลยนะคะ ก็คือเอามาจี่ๆที่ กระทะของเรานะคะ เดี๋ยวน้ำมันหมูมันก็ออกมาเองค่ะ นะคะ ไม่ต้องไปเป็นทอดให้ น้ำมันลอยนะคะ สูตรนี้ก็ดีต่อสุขภาพค่ะ หมูบ้านนี้มีรสชาติแล้วนะคะ ไม่ได้ปรุงอะไรเลย ทอดไปสัก 2-3 นาทีเราก็กลับด้านค่ะ กลับด้านแล้วเราก็ปิดไฟได้เลย เพราะว่าความร้อนยังมีอยู่ในกระทะนะคะ แล้วเราก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ จัดเสิร์ฟลูกสาวก็จะมาขอชิมด้วยได้กลิ่นหอมๆของหมูทอดของเรานะคะ เมนูนี้ทำง่ายถูกใจทุกคนในครอบครัวค่ะ อาชีพแม่บ้านนะคะของเรา เราก็ต้องมี ความคิดสร้างสรรค์ว่าแต่ละเมนูแต่ละ มื้อที่เราจะทำข้าวกล่องให้แฟนที่ทำงานแล้วก็อาหารของลูกของเรานะคะ เสร็จจากอาหารของลูกของแฟนเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปหากินอะไรของเราที่เราอยากจะกินนะคะ อยากจะกินเผ็ด
อร่อยเหรอคะลูก
อยากจะกินส้มตำ อยากจะกินน้ำพริกปลาร้า
โอเค
อันนั้นก็ค่อยเป็นเวลาของเราค่ะ ชีวิตแม่บ้านนะคะ หน้าตาข้าวกล่องของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ สำหรับหนึ่งที่อาหาร